เอโยสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Chicken Farm Tycoon วันนี้เรากลับมาอยู่กับ map แนว tycoon กันอีกครั้งหนึ่งฮะ หลังจากที่เราเล่น map แนว simulator ไปค่อนข้างที่จะหลายคลิปมากๆแล้ว เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมี map tycoon หรือ simulator เจ๋งๆ ที่ผมไม่เคยเล่นนะครับ แล้วอยากจะให้ผมลองเล่นนั้น เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้าเกิด map ไหนน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะไปเทพทู map นั้นให้ได้ดูกันแน่นอนฮะ แต่ในวันนี้ครับบทบาทของเจ้า BennySz เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปฮะ BennySz เคยเป็นนักออกกำลังกาย BennySz เคยเป็นนักดาบเป็นซามูไรเป็นนักล่า monster โอ้โหหลายอย่างมากเลย แต่ในวันนี้ครับ BennySz จะมาทำอะไรง่ายๆ แล้วก็แบบสบายๆมากเลย วันนี้ BennySz จะมาเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ครับ ใช่แล้วฮะวันนี้เราจะมาทำงานสบายๆเป็นเจ้าของฟาร์มไก่กัน มาดูกันฮะว่าการเป็นเจ้าของฟาร์มไก่เนี่ยมันง่ายหรือเปล่า ถ้าเกิดมันง่ายเนี่ยผมคงจะเอาไปทำในชีวิตจริง ซึ่งวิธีการเล่นของเจ้า map นี้ครับคือ map แนว tycoon ซึ่งเราจะต้องเดินมาเช็คอินที่ตรงนี้ฮะเพื่อซื้อไก่ตัวแรก เมื่อเราซื้อไก่มานะครับน้องไก่ของเราเนี่ยจะผลิตไข่ไก่โผล่ออกมา ซึ่งมันคงจะไม่ผลิตในเรื่องของไข่เป็ดถูกไหมและเมื่อเราได้ไข่ไก่ครับให้เรานั้นมาเก็บในเรื่องของไข่ไก่พอเก็บได้เราก็เอาไข่ที่ได้เนี่ยมาขายที่ตรงนี้ ใช่แล้วครับนี่คือวิธีการเล่นทั้งหมดของเจ้า map นี้เรียบง่ายใช่ไหมล่ะคือถ้าเกิดชีวิตจริงเลี้ยงไก่แล้วมันง่ายขนาดนี้นะครับผมคงทำไปแล้วนะซึ่งน้องไก่ของเราเนี่ยจะผลิตในเรื่องของไข่ไก่1ฟองจะได้ในเรื่องของเงิน1บาทก็คือฟองละ1บาทว่างั้นเถอะแต่เจ้าแมปนี้ฮะสามารถที่จะผสมพันธุ์ให้ไก่นั้นพัฒนากลายเป็นอีกขั้นหนึ่งได้ พอกลายเป็นอีกขั้นหนึ่งเนี่ยไข่ไก่ของเรานะครับจะมีราคาแพงขึ้น อารมณ์เหมือนเป็นไก่สีทองแล้วออกไข่สีทองมาก็ขายได้ฟองละ5บาท อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ซึ่งเมื่อเราได้เงินฮะหากคุณกำลังมองหาร้านขาย Robux ที่สุลต่านอย่างผมนั้นไว้วางใจ ก็นี่เลย Maru Shop ร้านบริการขาย Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีดีที่บริการกด game pass map ต่างๆ นั้นรวดเร็วทันใจภายใน 15-30 นาที ร้านดีๆแบบนี้ BennySz แนะนำซึ่งพอเราได้เงินมาครับ เราสามารถที่จะเอาเงินเนี่ยมาซื้อในเรื่องของไก่หรือซื้อตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการอัปเกรดเดี๋ยวนะ มันเหมือนกับว่าจะขายได้ไวขึ้นอะไรประมาณนั้นซื้ออันนี้มันหนึ่งครับ แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะ ผมเก็บไข่ไก่ตรงนี้ แล้วก็มาขายโอเค ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 5-6 บาท แล้วก็ซื้อไก่ตัวละ 2 บาท 4 บาท แล้วก็สามารถที่จะรวมไก่ได้แล้วนะครับ ไก่เนี่ยยิ่งซื้อเพิ่มก็ยิ่งราคาแพงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงต้องคอยพิจารณานะว่าจะซื้อไก่หรือว่ามาอัปเกรดตรงนี้ดี คือถ้าเกิดอัปเกรดตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นขายได้ไวขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณมาอัพไก่เราก็จะได้ไข่เยอะขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมได้ไก่แบบธรรมดามา 3 ตัวสามารถที่จะรวมกันได้ รวมปุ๊บกลายเป็นไก่จากสีขาวกลายเป็นสีน้ำตาลและเจ้าไก่ตัวนี้ฮะให้ในเรื่องของไข่สีทองออกมาจริงด้วยก็คือไข่ธรรมดาเนี่ยฟองละ1บาทแต่ว่าเจ้าไก่ตัวนี้ครับฟองละ4บาทโอเคโอเคและนี่ฮะนี่น่าจะเป็นวิธีการเล่นทั้งหมดของเจ้า map นี้แล้วแหละ <laughs> ผมว่านะแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือ game pass อย่างนั้นเหรอแล้วก็ตรงนี้คือในเรื่องของบอร์ดฮะบอร์ดเนี่ยจะบอกว่าไก่เราเนี่ยสามารถที่จะรวมกันเป็นระดับไหนได้บ้างตอนนี้คือผมมีไก่สีน้ำตาลอยู่ถ้าเกิดเอาไก่สีน้ำตาลมารวมกันก็จะกลายเป็นไก่สีชมพูแล้วพอเอาไก่สีชมพูมารวมกันก็จะกลายเป็นไก่ golden หรือว่าไก่สีทองแล้วก็เอาไก่สีทองมารวมกลายเป็นระดับ diamond ระดับสูงสุดคืออะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะคูณ16เลยเหรอคือถ้าเกิดเรายิ่งอัพในเรื่องของไก่เนี่ยการคูณมันก็จะยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยมันจะเหมือนกับเจ้า map Slime Tower Tycoon นะถ้าเกิดผมจำชื่อไม่ผิดเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อในเรื่องของ game pass ก่อนเลยแล้วกันแต่ผมจะไม่ซื้อ game pass ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรทำเนาะผมจะซื้อในเรื่องของ game pass เงินคูณ2ก่อนเลยนะครับราคา350 Robux สำหรับเงินคูณ2โอเคซื้อมาแล้วก็นี่ฮะเป็นการผลิตไข่เพิ่มขึ้นกลายเป็นคูณ2ราคา350 Robux เช่นกันโอเคอันนี้ผมคิดว่ามีประโยชน์นะแล้วก็นี่เป็นการเก็บไข่แบบอัตโนมัติแล้วก็นี่เป็นการขายไข่แบบอัตโนมัติผมจะไม่ซื้อนะครับเพราะว่าไม่งั้นผมจะไม่มีอะไรทำนะนี่คืออะไรเอ่ยนี่คือกล่องอะไรอะ What เดี๋ยวผมได้ในเรื่องของ booster มา1นาทีฮะคูณ2อย่างนั้นเหรออ๋อคูณ2มูลค่าของไข่ฮะก็คือจากไข่สีทองฟองละ4บาทกลายเป็น8บาทว้าวโอเคถ้าเกิดท่านผู้ชมนั้นสังเกตที่แผงขายไข่ผมนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีไข่อยู่ในแผงนะครับ600ฝาฟองเลยนะฮะแต่ว่าสามารถที่จะขายได้5ฟองต่อ1วิถ้าเกิดอยากจะขายไวกว่านี้ก็อย่างที่ผมบอกฮะสามารถที่จะอัพตรงนี้ได้เห็นไหมจาก5กลายเป็น8จาก8กลายเป็น11นะครับยิ่งอัพเยอะก็จะยิ่งขายไข่ได้ไวขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ sell all ตรงนี้ได้ด้วยในราคา29 Robux โอเคผมจะยังไม่ sell all ก่อนแล้วกันนะส่วนตรงนี้สามารถที่จะซื้อไก่แบบหลักร้อยตัวได้เลยเหรอน่าสนใจน่าสนใจแต่เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าเจ้า map นี้จะมีในเรื่องของ parkour ด้วยฮะผมสามารถเดินไปตรงหญ้าว่างๆตรงนี้ได้ไหม <laughs> แบบขี้โกงอ่ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราไปเก็บ parkour ตรงนั้นแล้วเราจะได้อะไรไหนลองเล่นดูหน่อยฮะ parkour หรือว่า obby ของที่นี่โอ้เดี๋ยวนะทำไมมันเล่นง่ายจังเลย What เดี๋ยว <laughs> รอบเดียวผ่านโอเคผมได้ในเรื่องของ booster คูณ2ไข่มาฮะก็คือมูลค่าของไข่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวนะตอนนี้ผมมีเงิน 1,500 โอเคผมจะซื้อไก่เข้าฟาร์มของผมนะฮะ100ตัวในราคา 1,200 บาทโอเคซื้อครับโอ้โห ไข่เยอะมากไม่ใช่ไข่สิไก่เยอะมากดูสิฮะโอ้สูงมากเหมือนกับเจ้า map Slime Tower Tycoon เลย และก็ดูตรงนี้สิครับ ไข่มันผลิตมาค่อนข้างที่จะเยอะม มากๆเลย ผมคิดว่าผมได้เวลาที่จะรวมให้ไก่เนี่ยกลายเป็นอีกระดับหนึ่งแล้ว มาดูกันฮะว่าเราจะรวมกลายเป็นระดับอะไรได้ รวมตรงนี้กลายเป็นโอ้นี่คือไก่ระดับ diamond และนี่คือไก่ระดับไม่ใช่ระดับสิ เป็นไก่ตัวสีชมพู ซึ่งเจ้าไก่แบบระดับ diamond เนี่ยสามารถที่จะผลิตไข่ที่มีราคาถึง 972 บาทเลย ถือว่าเป็นไข่ที่ราคาแพงมากเลยนะ โอ้เดี๋ยวนะ นี่แค่เพิ่งจะเป็นไก่ในเรื่องของ diamond เท่านั้นเอง ยังมีระดับสูงกว่า diamond อีกนะโอ้โห มันเก็บได้ทีหลักหมื่นฟองเลยท่านผู้ชมฮะ มันเก็บได้เยอะมาก ตอนนี้มีไข่อยู่ในแผงขายผมเนี่ย30,000กว่าฟอง เยอะเยอะเยอะเกินไปแล้ว โอเคท่านผู้ชมฮะ ผมกลับมาเล่นในเรื่องของ obby อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถที่จะเล่นแบบรัวๆได้หรือเปล่านะ คือถ้าเกิดมันสามารถเล่นแบบรัวๆได้เนี่ย มันก็สามารถปั๊มในเรื่องของ booster คูณ2 volume ไข่หรือว่าคูณ 2 มูลค่าไข่ได้นะสิ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วนะครับ ไม่เก่งในเรื่องของ obby สักเท่าไหร่นะ มันโดนนิดเดียวไม่ได้เลยผมกลับไปที่ฟาร์มก่อนนะ มารับไข่ คือถ้าเกิดเราไม่มาเก็บไข่นะครับ เจ้าไก่ของเราเนี่ยจะไม่ผลิตเพิ่มนะ เป็นอะไรที่เราต้องยืน AFK อยู่ตรงนี้ด้วยนะ คือถ้าเกิดไม่ยืน AFK ตรงนี้เนี่ย ไข่ไก่มันก็จะมารวมกันแล้วเจ้าไก่ของเราก็จะไม่ผลิตนะ โอเคท่านผู้ชมฮะ ผมจะซื้อไก่เพิ่มอีก 50 ตัว แต่ว่าเป็นการซื้อไก่แบบเทพทรูนะครับ แน่นอนเลยว่าสุลต่าน BennySz มา map ไหนต้องเทพทรูแน่นอนนะ เราจะซื้อไก่เพิ่มอีก 50 ตัวในราคา 180 Robux นะครับ แล้วก็โอ้โหมาอีก 50 ตัว แล้วก็เอาอีก 50 ตัวครับ อีก 180 Robux มันจะได้สูงขึ้นไง ยิ่งสูงยิ่งเท่ฮะ โอ้โห ดูสิฮะ มันสูงมาก แต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าไก่นะฮะ ไม่ผลิตไข่แล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเต็มหมดแล้วเนาะ เราน่าจะต้องทำการรวมนะครับ คือถ้าเกิดไม่รวมเนี่ย มันจะผลิตไข่เยอะเกินไป โอเค ผมทำการรวมเลยแล้วกัน กลายมาเป็น diamond อีกตัวหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดเรามี diamond 3ตัวรวมกัน มันก็จะกลายเป็นอีกระดับหนึ่งถูกไหมเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าในคลิปนี้ผมจะสามารถพัฒนาไก่ไปจนถึงระดับไหนได้ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ผมมีไข่ในแผงอยู่ 120,000 ฟอง ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าขายไม่ทันครับ ผมจำเป็นที่จะต้องซื้อเจ้า sell all ตรงนี้ ถ้าเกิดผมซื้ออันนี้นะครับ มันจะทำการขายไข่ทั้งหมดในแผงผมทันทีเลยในราคา 30 Robux ก็โอเค ซื้อมาครับ เราได้เงินมา 140,000 140,000 อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะเอามาอัพตรงนี้แล้วกันนะ 100,000 อัพตรงนี้ให้หมดเลยแล้วกัน โอเคท่านผู้ชม เราจะซื้อไก่เพิ่มอีก 50 ตัวครับ 180 Robux ที่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะซื้อได้สักกี่ตัวดีนะ คือผมกะว่าจะซื้อสัก 200 ตัวนะครับ หวังว่ามันจะคุ้มค่านะ เราน่าจะได้ในเรื่องของไก่ระดับ rainbow มาแน่ๆเลย ถ้าเกิดเราซื้อไก่แบบธรรมดา 200 ตัว แล้วก็ซื้ออีกฮะ อันนี้รอบที่ 3 อันนี้ 150 ตัวแล้วนะ แล้วก็โอ้ มันทำการรวมให้อัตโนมัติเลย ก็คือตอนนี้เนี่ยผมได้เจ้าไก่ระดับ rainbow มาแล้วนะครับ ซึ่งไก่ระดับ rainbow เนี่ยไข่ฟองละ 3,800 บาท ไข่ราคาแพงมากๆ ผมคิดว่าผมน่าจะมีไข่แบบหลักล้านฟองแน่เลยครับ แล้วมันน่าจะขายไม่ทันนะ ถ้าเกิดผมซื้อเจ้าไก่เรื่อยๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารให้ดีนะครับว่าจะซื้อไก่หรือว่าจะขยายแผงตรงนี้ดี แต่ผมชอบแบบนี้นะครับ ตรงที่ obby เนี่ยมันสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องรอ cooldown เลย มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ แต่ว่าก็มีความแอบเล่นยากอยู่นิดหนึ่งนะ มันโดนแบบ <laughs> ไม่ได้เลยอะนิดหนึ่งแบบนี้มันก็ไม่ให้นะครับ คือโดนปุ๊บคือตายปั๊บเลย โอเค ค่อยๆ ใจเย็น อ่ะ เรียบร้อย โอเคฮะท่านผู้ชมซื้อไก่เพิ่มอีก 50 ตัวในราคา 180 Robux ตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้แล้วนะครับว่าผมใช้ Robux ซื้อเจ้าไก่เนี่ยไปกี่ Robux แล้วแต่ก็โอเค ซื้อมาเรื่อยๆฮะ ซื้อมาจนกว่าจะพอใจโอเค อันนี้รอบที่ 3 ของรอบนี้มามันน่าจะรวมอัตโนมัติเรียบร้อยฮะตอนนี้ผมมีเจ้าไก่ rainbow 2 ตัว และถ้าเกิดเรามีเจ้าไก่ rainbow 3 ตัวเนี่ยเจ้าไก่ rainbow 3 ตัวจะรวมกันอีกนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าไก่แบบ rainbow เนี่ยผลิตไข่ฟองละ 3,800 ถ้าเกิดระดับถัดไปเนี่ยผมเดาไม่ถูกเลยนะครับว่ามันจะผลิตในเรื่องของไข่ฟองละกี่บาท มันน่าจะเป็นอะไรที่แพงมากๆแน่เลยอะซึ่งตอนนี้ผมมีไข่อยู่ในแผงนะครับ 400,000 ฟองท่านผู้ชมมันเยอะมากโอเค กลับไปเล่น obby ฮะโอ้เดี๋ยวก่อน booster ตกมาหน้าบ้านตรงนี้เลยเหรอโอเคเก็บมาฮะได้ในเรื่องของคูณ 2 การขายเหรอหรือคูณอะไรอ่ะมันเขียนว่าคูณ2 rate ตอนนี้ผมมีไข่อยู่ในแผงนะครับอยู่ที่1ล้านฟองเป็นอะไรที่เยอะมากและตอนนี้ขายไม่ทันแล้วครับผมต้องทำการกด sell all ตรงนี้มาดูกันว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่ถ้าเกิดให้ผมเดานะผมน่าจะได้2ล้านกดขายเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวนะผมได้แค่1.5 ล้านหรือได้มาประมาณล้านนิดๆเองเดี๋ยวทำไมเงินไม่เห็นคูณ2เลยผมซื้อ game pass คูณ2เงินมาแล้วไม่ใช่เหรอหรือมันรวมอยู่ในนั้นแล้วอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่1,500,000ท่านผู้ชมผมจะเอาเงิน1,500,000นะครับมาซื้อไก่เพิ่มอีก100ตัวแบบสายฟรีไก่100ตัวแบบสายฟรีราคา 604,800 บาทโอเคซื้อมาครับแล้วก็อีก100ตัวฮะราคา 840,000 ผมคิดว่าผมน่าจะสามารถมีเจ้าไก่ rainbow ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับมันจะกลายเป็น3ตัวแล้วก็จะรวมกลายเป็นอีกระดับหนึ่งลองดูอ้าวเดี๋ยวก่อนผมเหลือเงิน 200,000 แล้วเหรอ What เดี๋ยวเหลือเงิน 200,000 ตั้งแต่เมื่อไหร่ตะกี้นี้เหยียบไปครั้งเดียวไม่ใช่เหรอโอเคผมอาจจะสับสนไปเองถัดไปจากเจ้าไก่ระดับ rainbow นะครับคือไก่เจ้าระดับ Upside Down Chicken ฮะ Upside Down Chicken หน้าตาเป็นยังไงอ่ะผมอยากรู้จังเลยบวกอีก50ตัวครับราคา180 Robux นะฮะอันนี้คือผมอยากเห็นนะว่า Upside Down Chicken หน้าตาเป็นยังไงโอเคซื้ออีก100ตัวอ่ะซื้ออีกรอบหนึ่งก็คือถ้าเกิดผมซื้อรอบนี้นะครับมันจะทำการรวมแบบอัตโนมัติและรวมแบบอัตโนมัติ What Upside Down Chicken คือเจ้าไก่กลับหัวหรอกเหรอมันสามารถที่จะผลิตไข่แบบสีดำได้นะครับซึ่งเจ้าไข่สีดำเนี่ยมีมูลค่าฟองละ 14,500 ฟองเลย เยอะมากฮะ เยอะมาก เรียกได้ว่าเป็นไข่ที่ราคาแพงมาก โอเค เดี๋ยวกลับไปเล่น obby อีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะคูณ2 volume ตอนนี้ผมมีไข่อีก 1 ล้านฟองฮะ ผมจะทำการกด sell all ตรงนี้เลย เพราะว่าขายไม่ทันแล้วฮะ รอไม่ไหว โอเค 29 Robux กดขายไป ได้เงินมาอีก1ล้าน5แสน1ล้าน5แสน ซื้อเจ้าไก่เพิ่มแล้วกันนะ หมับตรงนี้โห100 ตัวแล้วก็ทำการรวมตรงนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะซื้ออีก 100 ตัวเนี่ยต้องมีเงิน1ล้าน1แสนโอเค1ล้าน1แสนก็แลดูจะไม่เยอะนะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีเงินอยู่1ล้าน2แสนนะ มาเราจะเพิ่มไก่อีก 100 ตัว เพิ่มไก่ที่ตรงนี้แล้วก็ทำการรวมที่ตรงนี้ โอเค เราได้เจ้าไก่ระดับ rainbow มาเพิ่มอีก 1 ตัว ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็แอบเทพทูบ้างนิดหน่อยขี้โกงนิดหน่อยนะครับ ก็มาได้ไกลประมาณนี้ก็ถือว่ามาไกลไหมคือผมชอบเจ้าไก่ upside down ตัวนี้มากเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่ผมคาดไม่ถึงว่ามันจะกลายเป็นเจ้าไก่กลับหัวแบบนี้เลย คือตอนแรกผมก็จินตนาการว่ามันจะเป็นไก่ยังไงนะ สุดท้ายแล้วคือตรงตัวฮะ upside down คือกลับหัว เท่มากสำหรับเจ้าไก่ map นี้ฮะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ ลองกดเข้ามาเล่นได้ฮะ ใครที่เป็นสายฟรีเนี่ย ชอบ map แนว AFK นะครับ เจ้า map นี้อาจจะตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.